รอยรักแรงปรารถนา ตอนที่5คำพูดของปานหทัยดังชัดเจนเต็มสองหู มาลุลีฟังออกว่า เจตนาของปานหทัยเจาะจงพูดกับเธอคนเดียว แต่หญิงสาวผู้รักน้องสาวคนเดียวมาก จนไม่เคยพูดจาอะไรให้กระทบกระเทือนจิตใจน้อง มาลุลีทนนิ่งไม่ได้ตอบโต้ หรือว่าเธอไม่ใช่ลูกของคุณวรรณา คำพูดของปานหทัย ฟังดูมีเรศในบอกใบ้อะไรบางอย่าง สวนกับคุณวรรณากำลังจะเดินออกมาจากห้องนั่งเล่น อ้อลุลีเพิ่งกลับมาเหรอลูก แม่มีแตงโมแช่อยู่ในตู้เย็น ไปเอามาทานสิลูกจะได้หายเหนื่อย มองสบตามารดาครู่หนึ่งมาลุลีก็ตรงเข้าไปกอดรอบเอวเอ่ยชวนเบาๆลุลีคิดถึงพ่อจังค่ะวันนี้คุณแม่คะ ขึ้นไปหาคุณพ่อที่ห้องพระกับลุลีได้ไหมคะ ได้สิลูกนึกยังไงถึงจะพาแม่ขึ้นไปด้วยมาสิ ไปก็ไป คุณวรรณาจูงมือบุตรสาวคนโตขึ้นบันไดไปที่ห้องพระ มาลุลีจุดธูปบูชาพระ ก้มลงกราบพระด้วยอารมณ์หม่นเศร้า จากนั้นก็จุดธูป2 ดอกสำหรับตัวเองและมารดา พางคานไปนั่งหน้าภาพถ่าย ตรงอัฐิของคุณมนูญ ยกมือไหว้และอธิษฐานอยู่ครู่หนึ่งก็ปักธูปที่กระถางหน้าภาพถ่าย คุณวรรณามองอย่างแปลกใจ เธอปักธูป หน้าภาพถ่าย ของสามีบ้างแล้วเอ่ยถามบุตรสาว ลุลีพาแม่มาหาคุณพ่อทำไมมีอะไรจะถามแม่ต่อหน้าคุณพ่อเหรอลูก ค่ะ เมื่อกี้ลุลีได้ยินน้องหทัยพูดแปลกๆตอนที่ลุลีลงรถพี่พัดมา พูดคล้ายๆกับว่าลุลีเป็นลูกกำพร้าที่คุณแม่กับคุณพ่อเขามาเลี้ยง ลุลีงงไปหมด คุณแม่อธิบายให้ลุลีฟังได้ไหมคะ คุณวรรณาถอนหายใจอย่างกระดกุ้ม เวทนาสงสารบุตรีคนโตเป็นที่สุดแต่ไม่อาจปิดบังความจริงได้ เพราะรู้เจตนาของบุตรสาวคนเล็กได้ดีว่า ปานหทัยนั่นแหละเป็นคนแฉชีวิตกำพร้าของมาลุลีออกมาแน่นอน เพื่อต้อนให้พี่สาวอับอายและมีปมด้อยตามนิสัยขี้อิจฉาตาร้อน ลุลีลูกแม่ หนูรู้ไหม ว่าลูกเป็นลูกคนแรกที่แม่รักที่สุด หทัยก็เหมือนกัน ลูกทั้งสองเป็นแก้วตาดวงใจของแม่ พูดจบคุณวรรณาก็ดึงร่างละมุนของมาลุลีมากอด จุมพิษที่แก้มอย่างรักใคร่ หนูฟังนะลูกความจริงก็คือความจริงแม่ต้องบอกความจริงให้หนูรู้ แต่ไม่ใช่แม่รักหนูน้อยลงนะ ตรงกันข้ามแม่กลับรักหนูมากขึ้นอีก มรุรีใจเต้น มือเย็นเฉียบ พยายามตั้งสตินิ่ง ฟังอย่างใจจดใจจ่อ รายละเอียดที่มรุรีรับทราบเกี่ยวกับกำเนิดอาภัพของเธอ สะกดกายของมรุรีให้เป็นหิน หูของหญิงสาวอื้ออึง ความรู้สึกภาพเบลอ สับสน เสียงของคุณวนาราวจะแว่วมาจากไกลแสนไกล ใบหน้าของมรุรีซีดเผือด หยาดน้ำตาแห้งผาก มรุรีพยายามข่มใจไม่ให้ร้องไห้ ทราบรายละเอียดหมดสิ้น มรุรีพยายามฝืนยิ้ม เธอก้มลงกราบแทบเท้าของคุณวนา เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่พยายามระงับให้เป็นปกติ ลุลีกราบขอบพระคุณคุณแม่มาก ที่กรุณาชุบเลี้ยงลุลีมาอย่างดี นี่ถ้าไม่ได้ยินน้องหทัยพูดเปรียบเปย ลุลีคงไม่กล้าถามคุณแม่ และคงหลงคิดว่าลุลีเป็นลูกสาวจริงๆของคุณแม่ คำพูดประโยคสุดท้ายของมรุรีแผ่วหาย กระแสเสียงสั่นพร่า คุณวนากอดมรุรีไว้แน่น กดศีรษะเธอไว้แนบอก ปลอบโยนอ่อนหวาน ไม่เอาหน้ามารุรี อย่าคิดมากสิลูก หทัยปากคออย่างนั้นเอง อย่าถือน้องนะลูก ถึงยังไงแม่ก็ยังรักหนูเหมือนเดิม เชื่อแม่ไหมลูก คุณวนาน้ำตาซึม เธอรีบกรีดน้ำตา และฝืนสีหน้าเป็นปกติ เชยคางบุตรีขึ้นมอง ไหน ยิ้มสิลูก ยิ้มให้แม่ดูก่อน ระหว่างหนูกับแม่ ไม่มีอำนาจอะไรมาขวางกั้นความเป็นแม่ลูกของเราได้ มารุรีพยายามระงับใจ เธอฝืนยิ้ม ซบกราบคุณวนาที่อก พรึมพำเบาๆ คุณแม่คะ ไม่มีอำนาจอะไร มาขวางกั้นความเป็นแม่ลูกของเราได้ รุรีจะจดจำคำพูดคำนี้ของคุณแม่เอาไว้ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะลูก จะได้ทานข้าวเย็นกันนะ กลับมาถึงห้องนอน พอเปิดประตูเข้าไป มารุรีก็พบกับกระดาษแผ่นหนึ่งสอดเข้ามาใต้ประตู มีลายมือของปานหทัยเขียนเอาไว้ เมื่อรู้ตัวว่าไม่ใช่ลูกของคุณพ่อคุณแม่ ก็ไม่สมควรอยู่ที่นี่ต่อ ขอแนะนำด้วยความหวังดีนะ ถ้าไม่อยากได้ยินคำพูดเสียดสีทุกวัน มารุรีกำมือแน่น นี่ปานหทัยไล่เธอชัดๆ ใช่สิ ปานหทัยเองมีฐานะเป็นเจ้าของบ้าน ปานหทัยมีสิทธิ์ที่จะพูดกับเธอในฐานะผู้อาศัยทุกอย่าง และคงพูดตอกย้ำเธอทุกวัน ตราบใดที่มารุรียังคงอาศัยอยู่ที่นี่ ข้อสำคัญ ปานหทัยรักและหวงแหนธนภัทร เพราะรู้ดีว่าธนภัทรรักมารุรีและไม่มีใจให้ปานหทัยเลย คืนนั้นมารุรีโทรศัพท์หากิ่งแก้วเพื่อนสนิท ซึ่งเคยเล่าให้เธอฟังว่าป้ากันดาของเธอเป็นเจ้าของโรงเรียนราชที่จังหวัดลพบุรี คุณป้ากำลังต้องการครูสอนศิลปะ คุณป้ายังเคยชวนฉันเลยนะลุลี บอกว่าถ้าเรียนจบให้ไปเป็นครูสอนศิลปะที่โรงเรียนของคุณป้าได้ เมื่อเร็วๆนี้เองที่กิ่งแก้วเล่าถึงคุณป้าของเธอให้มารุลีฟัง เช้าวันรุ่งขึ้นมารุลีออกจากบ้านแต่เช้าพอนัดกิ่งแก้วเอาไว้ว่ามีเรื่องจะปรึกษา ทั้งเป็นเรื่องสำคัญมาก กิ่งแก้วตกใจ รีบซักไซ้จนได้ความจริง ทุกเข็มวินาทีที่ผ่านไปมารุรีบอกตัวเองว่าเธอจะทำใจให้เข้มแข็ง เธอจะไม่ร้องไห้ฟูมฟาย เพราะนั่นคือเธอยอมแพ้โลกและชีวิต ทันทีที่เห็นกัน กิ่งแก้วดึงเพื่อนรักไปกอดไว้ น้ำตาคลอตา เธอจะดรอปไว้จริงๆเหรอลุลี อีกไม่กี่เดือนก็จะจบแล้ว ใช่ เรื่องเรียนเป็นเรื่องหลัก ปัญหาปัจจุบันของฉันสำคัญกว่านะกิ่ง ฉันมีความจำเป็นต้องช่วยตัวเองด้วยการไปจากที่นี่ แล้วก็หางานทำ เรื่องงานน่ะ ฉันโทรฝากบอกคุณป้าแล้ว คุณป้าดารับคำ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก มีที่พักให้เธอด้วย ขอบใจมากนะกิ่ง ฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณเธอกับคุณป้าดาเลย แล้วเธอจะไม่บอกให้คุณแม่ทราบเหรอลุลี ไม่ ถ้าคุณแม่ทราบ ท่านก็ไม่ให้ฉันไปหรอก อย่าห่วงฉันเลยกิ่ง อีกหน่อยเราก็เจอกันเมื่อเธอกลับบ้าน ฉันอุ่นใจนะ ที่ได้ไปอยู่ที่บ้านเกิดของเธอ แล้วเธอจะออกจากบ้านวันไหน ฉันไปซื้อตั๋วรถทัวร์ไปลพบุรีไว้แล้ว รถออก4 ทุ่ม พอคุณแม่เข้านอน ฉันก็จะแอบย่องออกจากบ้าน และเอาเฉพาะเสื้อผ้าที่จำเป็นไปเท่านั้น โธ่ลุลี ฉันอยากไปกับเธอด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ฉันจะหยุดเรียน1 วันไปส่งเธอก่อน เธอคงไปหาโรงเรียนคุณป้าไม่ถูกหรอก จะดีเหรอเก่ง เธอต้องขาดเรียนนะ ไม่เป็นไรหรอก แค่วันสองวัน ค่อยมาทบทวนกับเพื่อนก็ได้ คุณวนาเป็นลมหมดสติเมื่อพบกับจดหมายลาของลูกสาวคนโต เป็นช่วงที่ปานหทัยไปเรียนหนังสือแล้ว ที่บ้านมีเพียงป้าแย้มกับตะพูนสองผัวเมียภรรยา ต่างพากันนวดเฟ้นจนคุณวนาฟื้น ทันทีที่ฟื้น คุณวนาก็กดโทรศัพท์หาคุณหญิงพรพิมลซึ่งรีบเดินมาหาทันทีทำใจดีๆไว้นะวัน มารุรีเขาโตแล้ว เขาตัดสินใจเอง ปล่อยเขาไปเถอะ คุณวนามองเพื่อนสนิทอย่างน้อยใจ อย่ามองฉันอย่างนั้นสิวัน ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมน่ะดีที่สุด ไม่ควรปล่อยไว้ให้มันคาราคาซัง จะมีปัญหาบาดหมางกันไปหมดทุกคน คุณวนาน้ำตาไหลพรากตลอดเวลา รำพัน ทั้งสะอื้น ถึงลุลีไม่ใช่ลูกฉัน ฉันก็รักลุลีเหมือนลูก คุณหญิงไม่เป็นฉันคุณหญิงไม่รู้สึกอะไรหรอก ฉันรู้นะวัน เธอกำลังเสียใจ อีกหน่อย ฉันจะช่วยเยียวยาหัวใจเธอเอง คุณหญิงพรพิมลทำตัวราวกับเป็นภรรยาผบ.ทบ.เธอเป็นผู้เผด็จการในบ้านทุกอย่าง เฉียบขาด ระหว่างอำนาจ ไม่ว่าท่านนายพลผู้เป็นสามีและธนภัทรลูกชายคนเดียว คุณหญิงบงการจนอยู่หมัด รอแต่ลูกชายเรียนจบ คุณหญิงก็จะจัดการแต่งงาน ระหว่างธนภัทรกับปานหทัยท่ามกลางความดีใจสุดขีดของปานหทัยซึ่งไม่ยอมเรียนต่อ ขอเพียงได้เป็นเจ้าสาวของธนภัทรที่เธอหลงรักมาตั้งแต่รุ่นรุ่น ก่อนวันงานแต่งงาน1 วัน คุณหญิงพูดกับลูกชายอย่างเป็นงานเป็นการ แม่ต้องการหลานนะลูกพัด แม่รู้ว่าลูกไม่ได้รักปานหทัยแต่ลูกต้องทำหน้าที่ของสามีเพื่อแม่จะได้อุ้มหลาน เข้าใจไหมลูก เป็นหมอลูกรู้ดีทุกอย่าง ถ้าผมจะไม่แตะต้องปานหทัยล่ะครับแม่ แพทย์หนุ่มย้อนถามผู้ให้กำเนิดด้วยน้ำเสียงขมขื่น ก็ให้รู้ไปสิว่าพัดจะขัดใจแม่ ถ้างั้นแม่จะทิ้งบ้านไปบวชชี หาความสงบในบั้นปลายของชีวิตให้พ้นทางชีวิตของลูก ตกลงครับ ผมจะมีหลานให้คุณแม่อุ้ม แต่ขอมีแค่คนเดียวนะครับ จะไม่มีคนต่อไปอย่างเด็ดขาด ไม่กี่เดือนต่อมา ปานหทัยก็ตั้งครรภ์ด้วยสีหน้าปลาบปลื้ม และคลอดบุตรชายหน้าตาน่ารัก ท่ามกลางความดีใจของทุกคน น้องเก่งคือชื่อเล่นของลูกชายตัวน้อยๆของธนภัทรซึ่งรักลูกชายเป็นที่สุด แพทย์หนุ่มเลี้ยงลูกเอง ดูแลลูกมากกว่าปานหทัยผู้เป็นแม่ ซึ่งธนภัทรบอกเธอสั้นๆว่า พี่จะดูแลลูกเอง พี่อยากให้หทัยเรียนต่อ ไม่ต้องห่วงลูกหรอกหทัยอายุยังน้อย ควรจะเรียนต่อมากๆ เพื่ออนาคตของตัวเอง ธนภัทรทำหน้าที่สามีที่ดี เขามอบความรู้สึกดีๆให้กับภรรยา เธออยากได้อะไร แพทย์หนุ่มจะตามใจและหาให้ทุกอย่าง มีอย่างเดียวที่ธนภัทรไม่มีให้กับภรรยา คือความรักฉันสามีภรรยา เขาไม่เคยอ่อนโยน เขาเกลียเช่นสามีทั่วไป และจืดชา จนปานหทัยเหงา และผิดหวังในชีวิตคู่